สวัสดีครับชาวเน็ตครับ ปล่อยจอยกลับมาอีกแล้ว แต่วันนี้กลับมาแบบพิเศษสุดๆ เพราะว่าหลายๆคนน่าจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ทาง HBO นะครับได้เอาเกมเกมหนึ่งที่คนที่เล่น PlayStation อยู่แล้วนะครับ อย่างโอ๊ตปราโมทที่ติดสุดๆเนี่ยได้กลับมาคิดถึงนะครับ กลับมาพูดถึงแล้วก็คนที่ไม่เล่นเกมนี้ก็พูดถึงซีรีส์เรื่องนี้นะครับไปในทิศทางที่ดีทิศทางที่บวกด้วย แล้วก็ประจวบกับต้องบอกก่อนเลยว่าผมเคยเล่นตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ได้รีเมคนะครับทุกภาคเลยแล้วก็เป็นแฟนหนึ่งคนของเกมนี้ แล้วก็ฤกษ์งามยามดีครับ ถือโอกาสที่ The Last of Us นะครับ Remaster เนี่ยได้กลับมารีเมคใหม่ แต่ว่าตอนที่มันออกมาเนี่ยเราก็เล่นใน PlayStation ไปแล้ว แต่เราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะลองเปลี่ยน feel มาเล่นใน PC บ้างนะครับ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้มาเล่นนะครับ The Last of Us นะครับ Remaster ใน PC ซึ่งยอดเยี่ยมมาก แล้วมันมากับภาค Left Behind ด้วย Left Behind เนี่ยผมไม่ได้เล่นนะ ผมเล่นแต่ภาคหลักแล้วก็ ภาค 2 ฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้เล่นนะครับ Last of Us อีกรอบหนึ่งซึ่งบอกเลยว่าคิดถึงเกมนี้มาก เพราะว่าชื่นชอบเกมนี้เป็นพิเศษนะครับ ด้วยตัวเนื้อเรื่องเอง แล้วก็ด้วยตัว gameplay ที่มีความเป็นเกม Survival Horror โอ้โหมันสนุกมากผสมของผสมอาวุธ ซึ่งก็ต้องทบทวนกันใหม่เพราะว่าภาคนี้ไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะครับ ยังไงก็วันนี้เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดู เราจะกลับมาผจญภัยอีกครั้งนะครับกับลุงโจแล้วก็แอลลี่นะครับส่วนใครที่เคยดูซีรีส์แล้วเนี่ยเฮ้ย บอกเลยนะ หาเกมมาเล่น คือคุณว่าซีรีส์ดีแล้วนะ คุณต้องลองเล่นเกมที่เป็น original ก่อนที่เขาจะหยิบมาทำคุณจะได้รู้ว่าทำไม HBO ถึงหยิบเรื่องนี้ เพราะว่าเรื่องนี้เนื้อเรื่องมันซึ้งจริง ๆ แล้วก็มันมีความคารมคมคายในการเล่าเรื่องสนุกมาก แล้วก็ทำให้เราสามารถเล่นเกมแล้วก็สนุกแล้วก็ติดตามไปกับตัวเกมได้นะครับ ก่อนที่เราจะเล่นผมขออธิบายตรงนี้ก่อน หลายคนบอกเฮ้ยพี่โหเกมแล้วคอมเคิมจะเล่นไหวไหมบอกชาวเน็ตก่อนนะไอคอมที่ผมมีมันก็ไม่ได้เป็นดีเดย์อะไรนะ ทุกวันนี้ stream เกมก็เห็นอยู่นะก็ยังมี lag ยังมีอะไรบ้างนะ แต่เกมนี้ครับเป็นมิตรกับผู้เล่นบ้าง ข้อดีของการเล่น PC คืออะไร เราเล่นคอนโซลใช่ไหมเราปรับอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าการเล่น PC เราสามารถ custom ได้ ถ้าคุณมีคอมแรงคุณได้เล่นภาพสวยเต็มที่เลย แต่ถ้าคุณคอมธรรมดาทั่วไปอยากเล่นแล้วเสพเนื้อเรื่องเสพตัวเกมก็สามารถเล่นได้อย่างคอมโอปาโมที่มีวันนี้นะครับ มาตรงนี้เลยนะครับผมเกมนะครับต้องการสเปคขั้นต่ำนะครับผมก็คือ AMD Ryzen 5 1500X นะครับ Intel Core i7 4770K RAM 16 GB ครับ การ์ดจอ NVIDIA GeForce GTX 1050 Ti 4 GB นี่คือขั้นต่ำนะ คือถ้าคุณมีแค่นี้ได้ หรือมีอันไหนมากไปน้อยไป เรายืดหยุ่นได้ เราสามารถมาปรับ option ได้นะครับ คุณเวลาเล่นจะได้สเปคแบบที่คอมไหวนะ เล่นสนุกไปด้วย frame rate ไม่ตกจะได้สนุกด้วยนะครับ อีกข้อแนะนำหนึงนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเกมแล้วสนุกขึ้นนะครับ เพื่อความคมชัดนะแล้วก็ความสนุกถ้าคุณหาจอดีๆ หรือว่าจอที่เป็น ultra wide นะคุณจะได้เสพความคมชัดของเกม แล้วก็รวมไปถึงความ remaster ที่คุณจะเห็นนะมันเปลี่ยนไปหมดเลยใครที่เคยเล่นอย่างเราอะนะเคยเล่นตัวภาคแรกมาก่อนที่ยังไม่ได้เป็น remaster เนี่ยพอเห็นแล้วเราจะเห็นเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ส่วนเนื้อเรื่องไม่อยาก spoil มากนะใครที่เคยดูซีรีส์อยู่แล้ว เนื้อเรื่องเกมกับซีรีส์ก็ไม่ต่างกันมากนะครับหลายคนชมเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นซีรีส์ที่ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็คนที่เล่นเกมมาแล้วดูก็จะยิ่งอิน คนที่ยังไม่เล่นเกมดูก็จะสามารถสนุกและสามารถอยากกลับมาเล่นเกมได้ก็มาลองเล่นกันเลยวันนี้นะครับ โอเคครับ พร้อมครับ Last of Us Remaster Let's go ระดับความท้าทาย เชี่ย เอายากแล้วกันอ่ะ ยากก็ได้มา ตายถาวร เชี่ยโหโหสัตว์ไม่เอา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  เอาแล้ววะ เอาแล้ววะตื่นเต้นวะไม่ได้เล่นนานวะมาแล้ว มาแล้ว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  โอ้ชอบที่มีซับไทยด้วยเนี่ยแหละ เฟี้ยวสุดๆ
Tommy, listen to me. He is the contractor,
คือ ตอนที่เล่นเกมนี้ครั้งแรกนะยังบอกเลยว่าโหเฮ้ยแม่งเหมือนดูหนังดีๆเรื่องนึงเลยอะไม่คิดว่าวันหนึ่งเขาจะมาทำซีรีส์นะ
Here. Here.
เขาทำดีด้วยสุดยอดตรงนี้นะส่วนใหญ่ซีรีส์ทำแต่เกมมันคนด่าเยอะแต่ในเรื่องนี้มีแต่คนชม
Your birthday?
คือทั้งคนเล่นเกมแล้วก็คนที่ชอบดูซีรีส์ด้วย แต่จริงๆ Last of Us มัน
Kept complaining about your broken watch.
ต้องใจแข็งกันนะจะเล่นจะดู เพราะว่าเนื้อเรื่องมันโหดร้ายอะคนที่ดูแล้วก็น่าจะ
So, tonight?
รู้นะคนที่ยังไม่ดูก็ทำใจไว้นิดนึงนี่เป็นไงกูแต่งตัวนี้เหมือนแบบ
You like it?
Honey, this is
เหมือนโจปะแต่งตัวแบบพร้อมลุยวะ
nice, but
Hello?
Sarah, honey, I need to get your daddy on the phone.
Uncle Tommy, what time is it?
I need to talk to your dad now. There's something.
What was that all about?
นี่คือการควบคุมเบื้องต้นนะครับ นี่ก็จะสอนก่อนว่าแบบ interact กับอะไร
Dang it.
แล้วพอมันต่อจอย PlayStation นะ เห็นปะมันขึ้นแบบเป็นปุ่มเลยว่ากดสามเหลี่ยมกดอะไรยังไงอะไรเงี้ย พ่อไม่ได้เป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีหรอกนะ ถึงพ่อเอาแล้วนะพ่อไม่เคยอยู่ด้วยเลย พ่อเกลียดเพลงที่หนูชอบ พ่อเกลียดหนังที่หนูดูเห็นได้ชัด แต่ก็ไม่รู้ทำไมพ่อถึงยังเป็นพ่อที่ดีที่สุดในทุกๆปี พ่อทำได้ยังไงกัน สุขสันต์วันเกิดกับพ่อจากซาร่าโอ้โห ยอดการรักษาที่โรงพยาบาลนั้น พื้นที่พุ่งสูงกว่า 300% เนื่องจากโรคระบาดปริศนาโอเคนี่เริ่มเล่าละว่าเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรนะ ว่าเหตุการณ์เป็นมายังไงอะใครที่อยากเสพเนื้อเรื่องก็ไปโหลดมาเล่นนะโอ้นี่ข่าวนี่ข่าว อุข่าว
What was that?
เอาแล้วหมาเห่าหมาเห่า อุ้ย เอาแล้วข้างนอกเริ่มระเบิดแล้ว
Oh, God.
หมาโดนกัดไปแล้ว
There you are.
Sarah, are you okay? Has anyone come in here? Don't go near the doors. Just stand back there.
เอาแล้ว
Dad, you're kind of freaking me out. What's going on? I'm kind of sick.
เฮ้ยเอาแล้ว
Jeez. Jimmy!
Dad?
Come here. Come here. Jimmy. Jimmy, stay back! Jimmy, I am warning you. Don't!
เชี่ยเอาแล้วใช่เลยความรู้สึกเก่าๆกลับมาหมดเลยใช่เลย
How did this happen?
They got no clue.
เชี่ยวันหนึ่งเกิดขึ้นกับเราจริงๆอย่างนี้เราทำไงดีวะกูตายก่อน
It's just the South Coast, the West Coast.
ยอมติดเชื้อเลย ไหนๆกูต่อต้านไม่ได้กูเข้าร่วมเลยเหี้ยเสียเวลาจบ
I hope that son of a bitch made it out.
I'm sure he did.
โหภาพไฟสวยขึ้นเยอะเลยอะ
Are we sick?
เชื่อมาก่อนไม่ได้เลยอะ
No, we can't stop here, Tommy.
I can't fucking drive through them, Joel!
เชี่ย
Then back up there!
เลือดเต็มตัว
They're behind me too! There, there, there! Hold on! Go!
โอ้โหโหเดี๋ยวไฟแม่งสวยจัด
Those people are on fire.
Don't look, Sarah.
Okay.
โอ้โหดูควัน
Keep looking at me, baby.
นี่ตอนเล่นภาคก่อนมันไม่ขนาดนี้เลยนะสวยชิบหายเชี่ย
This way! Through the alley!
กูตายเอาไอ้เหี้ยเอ้ยมาทางนี้โธ่ไอ้สัตว์เหี้ยจำไม่ได้หมดแล้ว
Go!
They're getting closer. Dad?
เชี่ยมีคนวิ่งตามมาไอ้สัตว์
Please don't.
เชี่ย
Sarah. Move your hands, baby. I know, baby, I know. God. Listen to me. I know this hurts, baby. You're gonna be okay, baby. Stay with me. All right, I'm gonna pick you up. I know, baby. I know it hurts. Come on, baby, please. I know, baby. I know. Sarah. Baby.
เฮียซึมเลยสัตว์
Don't do this to me, baby. Don't do this to me, baby. Come on. Come on. No.
โหนี่แค่เริ่ม
No, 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 no. Please. Please. Please don't.
รู้เรื่อง อุ๊ยสัตว์ ออกมา สัตว์ รู้เรื่อง โทษที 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 โอ้เอาดี เอาดี เฮ้ยเฮียตายเลย หูสัตว์2 เม็ดเท่านั้น ออกไม้สัตว์ อุ๊ยสัตว์ใจเย็น เรียบร้อย ไป สกักสกักสกัก
Fuck away from her!
เอาแล้ว เจอแอลลี่เรียบร้อย
You're recruiting kind of young, aren't you?
Just cargo, Joel.
จุดเริ่มต้นนะครับ ของเรื่องราวทั้งหมด
You'll be fine. Now go with him.
Don't take long. And you, stay close. Let's go.
Let's go. มา มึงมา มึงมา ไอ้สัตว์ เจอจังหวะโยกเมื่อกี้เมสซี่เลย เจอกัก โดน ไอ้สัตว์ โดน โดน สวย เจอโยนโยกไป สวย ไม่แตก เป็ด อุ้ยเรียบร้อย
Don't do anything stupid.
Move.
Understood. Look the other way.
นี่ตรวจว่าเป็นติดเชื้อเปล่า ตรวจพระเอก บล็อก ทีนี้แหละ
What's the ETA?
นี่แหละตรวจนี่แหละ เชี่ย เชี่ย เรียบร้อย
Oh, fuck. I thought we were just gonna hold him up or something.
Holy shit.
เรียบร้อย
Look.
Jesus Christ. Marlene set us up?
เด็กติด เชื้อ
Why the hell are we smuggling an infected girl?
I'm not infected.
No? Was just lying?
I can explain.
You better explain fast.
Look at this.
I don't care how you got infected.
It's 3 weeks old.
No, everyone turns within 2 days, so you stop bullshitting.
It's 3 weeks. I swear. Why would she set you up?
นี่แหละจุดเริ่มต้น เพราะว่าเอลลี่มันโดนกัดแต่มันไม่ติดเชื้อ
Just run.
Run! Go! Go! Move! Everything is totally cool.
ล็อก
Give me a hand with this.
ไป เปิดได้ไหม อึ๊ก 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 โอ้ยเหี้ย clicker ไอ้สัตว์ เชี่ย
You all right?
It's nothing.
เกือบมองไอ้สัตว์
Search for supplies.
เกือบมอง มีไหมออกมีของให้เก็บ สวย มีไหม ไม่มีแล้ว clicker แดกกูไปครึ่งหลอดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว ไม่เจอดิ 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 เรียบร้อย สัตว์ โอ้ยสัตว์ หมด
All right, come on down.
ไหวไป ไป เชี่ยเฮียเมื่อกี้แตกไปรอบสัตว์เอ้ยเกือบดีไม่ตาย
Tess, down here.
ถ้ามีขวดให้เก็บเลยก็ไม่แน่ โมโตครอฟไอสัตว์ ไอ้ เอ้ยมีของใหม่ๆให้เก็บงี้แล้วกูใจกูไม่ดีเลยชึกชึก จึกจักจึกจักจึกจัก
All right, watch your head. All right, go, go, go. I'm alive. I'll make my way around.
Look, they're here!
Tess?
Run! Run!
เชีย Clicker เชีย Clicker อีกแล้ว มันขยันออกยังวะ เฮ้ยเฮีย แตกอ่ะสรุปการเล่นของเราวันนี้นะครับโหสนุกมากคิดถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วก็ใครที่เป็นแฟนเกมนี้อยู่แล้วนะครับหากลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งจริงๆแล้วเกมเกมหนึ่งเราสามารถเล่นได้หลายรอบนะผมบอกก่อนสำหรับคนที่ชอบแล้วก็อยากเก็บพวกคอนเทนต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้วยรางวัล achievement ต่างๆก็สามารถกลับมาเล่นโหมด hard หรือว่าแม้กระทั่งตัว Left Behind ที่เป็นเนื้อเรื่องภาคเสริมพิเศษที่ผมก็ยังไม่เล่นเหมือนกันนะฉะนั้นก็เล่นไหนๆก็โหลดมาแล้วเดี๋ยวจะเล่นให้หมดเลยแล้วก็ใครที่อยากเล่นนะครับ Last of Us นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนเกมหรือคุณเป็นแฟนซีรีส์ถ้ามีโอกาสนะครับไปหาเล่นกันสามารถจับจองกันได้นะครับในราคานะครับ 1,690 บาทนะได้2ภาคนะได้ Last of Us แล้วก็ได้ Left Behind ด้วยอ่ะฉะนั้นเคลียร์ Last of Us เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่น Left Behind ต่อนะครับก็โอเคใครที่อยากจะไปผจญภัยเฮ้ย เกมดีๆมีเลยมาแนะนำกันอยากให้ลองเล่นกันเพราะเกมมันดีจริงๆนะไม่เสียแรงโอเคขออนุญาตไปเล่นต่อนะครับเจอกันใหม่ปล่อยจอยรอบหน้าครับฝากด้วยครับ Last of Us ครับ